เตรียมเดินหน้าบุกตลาดต่างประเทศอย่างเต็มที่นะคะสำหรับบริษัทมาดามเกดภายใต้การบริหารงานโดยคุณเกศกนก กรรมการผู้จัดการบริษัทมาดามเกดจำกัด และบริษัทไนน์ทเวนตี้เอทจำกัดนะคะที่ล่าสุดทุ่มงบไม่อั้นเปิดตัวสินค้าใหม่ล่าสุดนะคะอย่างฮาวาซาแอสตาคิวเทนผลิตภัณฑ์แอสตาแซนทินนะคะที่เน้นในเรื่องของการชะลอวัย พร้อมด้วยการดึงศิลปินหนุ่มหล่อนะคะอย่างคุณเอไชยามาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเพื่อหวังเจาะกลุ่มคนรักสุขภาพไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
จริงๆ วันนี้เป็นการเจอกันแบบเต็มตัวครั้งแรกค่ะ เป็นการถ่ายโปรไฟล์ครั้งแรกค่ะ หลังจากที่เรามีการดีลกันไปเป็นปีค่ะ กว่าจะได้มาร่วมงานกันวันนี้นะคะ
ครับ เพราะว่าจริงๆผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ก่อนที่จะรับเนี่ยมาดามก็โทรเข้าไปบอกว่าพี่เอหนูทำสินค้าตัวหนึ่งก็เลยถามไปก่อนว่าคืออะไรตัวอะไรนะครับก็เลยมาตกผลึกที่นี่แอสตาแซนทีนตัวนี้นะครับจริงๆแล้วอะเรารู้อยู่แล้วแหละว่า มันต้องกิน ขอเวลาก่อนนะมาดาม
ใช
ส่งขอ่งมาให้พี่เอก่อนนะครับแล้วก็นี่ก็เป็นคนที่แบบว่าพอจะกินนะเนาะเราก็ต้องไปเช็คไปทดลองก่อนนู่นนี่นั่นครับไปหาคุณหมอแล้วอะไรแล้วครับหมอครับทานได้ไหมปลอดภัยไหมนู่นนั่นกลัว กลัวเพราะว่าอายุก็ไม่น้อยแล้วอายุก็เยอะอยู่นะครับก็เลยบอกว่าทำออกมาตกผลึกมาเป็นตัวนี้ก็เลยปลอดภัยจนมาวันนี้ครับจริงๆแล้วนะผมอะรับเป็นพรีเซนเตอร์ได้ก็เลยประกาศตัวเลยว่าเป็นพรีเซนเตอร์แล้วก็เป็น partner ของแบรนด์เรา
ภาพมันชัดมากค่ะว่าต้องเป็นเอชยาเท่านั้นสำหรับสินค้าตัวนี้ คือด้วยความที่ภาพลักษณ์ของพี่เอค่ะ เป็นคนที่ดูแลสุขภาพค่ะ แล้วเราก็มั่นใจในตัวสินค้าของเราว่า ถ้าพี่เอได้ทานเนี่ย จะต้องรู้สึกว่ามันเปลี่ยนแปลงได้จริง มันชะลอวัย มันลดอายุ แล้วมันทำให้หน้าใสหน้าเด็กขึ้นได้จริงค่ะ แล้วหลังจากทานก็คือนี่เลยค่ะ ภาพแบบนี้เลยค่ะ ได้แบบนี้เลย
จริงๆอะนะครับเนี่ยประมาณเกือบปีแล้วนะที่พี่ได้รับไปอะครับแล้วอย่างวันนี้ฮะเห็นผลชัดๆเลยนะมาถึงแล้วอะช่างเขาก็จะสังเกตว่าพี่เอหน้าพี่เอผิว เรื่องผิวเรื่องหน้าอย่างเงี้ยครับคือมันชะลอวัยได้จริงๆมันชะลอวัยได้จริงๆมันคือการดูแลจากภายในสู่ภายนอกเลยครับ
ระดับเซลล์ค่ะ
ระดับเซลล์มันปรับเซลล์ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเลือดฝาดในตัวเราอะครับมันก็แบบเหมือนสมบูรณ์นะฮะแล้วนวัตกรรมของเขาที่ใช้มาที่มามันจะเป็น
ใช่ เป็น P-CAB ใช่ค่ะ
PCAP
คือเม็ดแคปซูลของเราเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวในประเทศไทยที่
PCAP อืม
สารสกัดของเราจะสามารถดูดซึมได้ดีกว่าทั่วไปถึง 10 เท่าเลยค่ะ
อืม แล้วแอสตาแซนทีนเนี่ยนะครับจริงๆอะเราจะรู้นะครับว่าหลายๆไปหลายๆที่เขากำลังเป็นที่นิยมมากๆเลยที่ผมไปถามกับคุณหมอแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญก่อนที่จะรับขอโทษนะต้องบอกความจริง
<laughs> ค่ะ
ถามว่า แอสตาแซนทีนเนี่ยมันดียังไงครับคุณหมอพี่กินไปเลยแล้วมันจะช่วยชะลอวัยและยิ่งงานของเราอะครับมันงานออกหน้าสื่อต้องดูแล
ค่ะ
จริงเหรอจริงครับเพราะว่าอะไรตัวพี่อะพี่เคยเจ็บจี๊ดมาแล้ว เดินเดินไปอะครับเพราะว่าบางทีเราก็ปล่อยตัวบ้างอะไรบ้างก่อนที่จะมาเจอกับตัวเนี้ยนะครับ แก่จังเลย เล่นลิเกแก่มากอะไรอย่างเงี้ยครับเจ็บนะ เจ็บมากๆเลยแล้วเพราะว่าจริงๆอะภาพลิเกของเราอะมันเคยแต่งออกมาแล้วอะจนพี่เคยมีตอนนั้นอะจะหยุดเล่นลิเกไปเลยนะ จนแม่ต้องมาให้กำลังใจพี่อะบอกว่าใจเย็นๆก่อนลูกคนอื่นอายุมากกว่าเขาก็ยังเล่นได้เราต้องรักษาวัฒนธรรมเอาไว้ได้ยินคำนั้นมาแล้วก็เลยมาเจอกับแอสตาแซนทีนเนี่ยตัวเนี้ยแล้วของเขาเนี่ยนะครับมันอยู่ที่เทือกเขาหิมาลัย
ใช่ค่ะตัวแอสตาของเราเป็นแอสตาไซค่ะคือจะไม่เหมือนแอสตาเซนทีนทั่วไปค่ะตัวเนี้ย
นำเข้า อืม อืม
ตัวสาหร่ายสีแดงที่เราใช้ค่ะต้องนำเข้ามาจากต่างประเทศจากประเทศญี่ปุ่นแต่สาหร่ายตัวเนี้ยจะปลูกในบริเวณที่เป็นแหล่งน้ำบริสุทธิ์ของเทือกเขาหิมาลัยเท่านั้นค่ะซึ่งมันจะมีความเข้มข้นสูงกว่าทั่วๆไป
อืม อุดมไปด้วยแร่ธาตุว่างั้นดีกว่านะครับวิตามินก็จะอยู่สูงมากๆเลยที่เขาไม่ค่อยเอามาใช้กันนะครับมันมีหลายสถานที่นะครับสาหร่ายแดงคุณต้องทำความเข้าใจด้วยนะไปเปิด
ใช่ ใช่ค่ะ
Google ดูก็ได้ครับมันมีหลายๆที่แต่มีอยู่ที่หนึ่งที่เขาเอามาเนี่ยฮะที่ญี่ปุ่นเนี่ยคือเป็นที่
เป็น top เลยใช่ค่ะ
ทั่วโลกเขายอมรับตัวท็อปก็เลยบอกว่าเออดีดีจังเลย
ไม่ใช่แค่แอสตานะคะ ใส่ทั้งโคเอนไซม์ Q10 จากญี่ปุ่นด้วยแล้วก็จะมีตัวคอลลาเจนแล้วก็วิตามินซีที่ไม่เป็นกรดไม่กัดกระเพาะจากอเมริกาด้วยค่ะ
ใช่ครับ
คือนำเข้าสารสกัดจากหลายประเทศเลย
ครับ คุณครับบางทีแล้วอะเราก็อยู่หน้าจอมานานนะอยู่กับสื่อมาเยอะมากเลยตัวพี่เองเนี่ยเขาเคยถามพี่ว่า เลิกลิเกไปเลิกนักแสดงไปจะไปเป็นอะไรแล้วพอดีเราอะ มันมีช่องทางอะครับแล้วก็มาคุยกับน้องน้องน่ารักมากๆครับก็เลยบอกมาสิถ้าเกิดว่าหนูไม่รังเกียจพี่ก็เอามาร่วมงานกันอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วน้องน่ารักมากจริงๆพอได้ร่วมงานกันอย่างวันเนี้ยครับมาเปิดตัวมาถ่ายงานกันอย่างเงี้ยนะครับเรามีความรู้สึกว่าเหมือนทำกับครอบครัว
ใช่ขอบคุณค่ะ
อุ่นใจ
ปีนี้เราตั้งเป้าตัว ฮวาซา แอสต้า Q10 ที่1ล้านเซตค่ะ แล้วก็มี plan จะขยายธุรกิจไปที่ต่างประเทศด้วยค่ะ คือเรามี partner ทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศค่ะ
ครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ สินค้าตัวนี้เริ่มมีวางจำหน่ายแล้วค่ะ สามารถสั่งซื้อได้ทั้งใน Facebook ค่ะ Instagram Marketplace ทั่วไปค่ะ Shopee Lazada TikTok ค่ะ แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายที่มีกระจายอยู่ทั่วประเทศค่ะ
ครับฝากด้วยนะครับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็แฟนๆของพี่เอชยามิชัยนะครับฮาวาซ่าแอตตาคิวเทนตัวนี้นะครับต้องบอกว่าพี่ไม่ได้เป็นแค่พรีเซนเตอร์แต่จริงๆแล้วอ่ะพี่คือผู้ทดลองใช้จริง แล้วก็ทดลองมาแล้วเกือบปี ถึงได้วันนี้ครับประกาศแล้วว่าเรามั่นใจแล้วนะครับ แล้วก็สารสกัดเนี่ยมันได้ผลอย่างที่เห็นอยู่เนี่ยครับรูปลักษณ์ของเรา ผมต้องรักษาร่างกายเอาไว้ เพราะว่าจริงๆเราใช้หน้าตาอยู่ทางหน้าสื่อด้วย
ใช่ค่ะ
หลายคนมีปัญหามากๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาในเรื่องของแก่ก่อนวัยก็ดี เพราะว่าการทำงานของคนเราต้องยอมรับอยู่อย่างหนึ่งว่าบางทีมันส่งผลกับความเครียด พอเครียดมากๆเข้าอ่ะตีนกาก็มานู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายเลยครับ ตัวเนี้ย มันได้ผลจริงเพราะอะไรรู้ป่ะ พอเรากินเข้าไปปั๊บแล้วครับ มันได้คือมันจากข้างในสู่ภายนอกออกมาเลย เพราะฉะนั้นมันได้ทั้งผิวได้ทั้งโอ้โห
ใช่ค่ะผิวหน้าฝ้ากระจุดด่างดำรวมถึงลดอายุในระดับเซลล์เลยค่ะ
ฝากด้วยนะครับทุกๆคนครับ ถ้าเกิดว่าใครที่กำลังมองหาแอสตาแซนทีนอยู่นะครับ ตัวนี้ครับฮาวาซาแอสตาคิวเทนครับ
และสำหรับผู้ที่สนใจนะคะ สามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ ฮวาซา แอสต้าคิวเท็น นะคะ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางช่องทางออนไลน์ในทุกแพลตฟอร์มได้เลยนะคะ